ขอบอกเลยนะคะ รถคันนี้ไมล์น้อยมากๆค่ะ ไมล์เพียง สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีรถดีไซน์โดดเด่น มีสไตล์วัยรุ่นชอบมานำเสนอค่ะ เป็นคันนี้เลย MAZDA สอง หนึ่งจุดสาม SKYACTIV ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ บอกเลยนะคะว่ารถคันนี้ไมล์เพียง สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ ราคาป้ายแดงของเขานะคะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ทาง ที อาร์ คาร์จัดให้ไปเลยค่ะ เหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เราไปชมรอบคันของรถคันนี้กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มานั่งอยู่บนรถ MAZDA สอง คันนี้แล้วนะคะ ภายในของเขานะคะกว้างมากๆเลยค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ดีไซน์ทรงสปอร์ต เบาะของเขานะคะ แปลกใหม่มากๆเลยค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสลับกับผ้ากำมะหยี่นะคะ และเบาะของเขาเป็นสไตล์สปอร์ต สวยเท่มากๆเลยค่ะ เบาะเนี่ยนั่งแบบสบายมากๆเลยนะคะ โอบกระชับหลังมากๆค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด เก้าสิบสาม แรงม้าเลยค่ะ ภายในห้องเครื่องของเขานะคะ สะอาดมากๆเลยค่ะ และได้เป็นเครื่องยนต์ SKYACTIV Technology ด้วยนะคะ มาที่น็อตฝากระโปรงกันค่ะ ไม่มีการแกะขยับเลยนะคะ ไล่ขึ้นมาที่ฝากระโปรงนะคะ ได้ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สติกเกอร์มอกนะคะ อยู่ครบเลยค่ะ ซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ MAZDA สอง หนึ่งจุดสาม SKYACTIV ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นเองค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมสวมทะเบียนแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถ MAZDA สอง คันนี้ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ ได้เลยค่ะ หรือทักมาที่เพจ Facebook นะคะ รถมือสอง ที อาร์ ค่ะ หรือว่าติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ